อ่ามันเป็น เขตประเทศของพม่าเราก็ อ่า แค่นี้นะครับเราก็ อ่าผมจะให้ดูแค่ว่า เมื่อศาสนาเข้ามานะครับ ผมไปตรวจพบหลักฐานนี้อันนี้บัวบานนะครับเนี่ยเขียนไว้ตั้งแต่ยุคบ้านเชียงวาดไว้นะครับศิลปะของเราศาสนามาเรารับปุ๊บศาสนาของสงฆ์รุ่นอโศกอ่าสงฆ์รุ่นแรกเข้ามาน่ะใช่แต่สงฆ์รุ่นอโศกจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็คือตัวนี้นะครับหลักฐานตัวนี้ หลักฐานตัวนี้ นะครับก็คือหลักฐานตัวนี้นะครับ ยุคแรกๆคิดอะไรไม่ออกจะเอาลายอะไรใส่ดีว่าก็เลยมาเอาลายนี่ใส่นะครับ ก็แสดงว่าเขาเป็นคนบ้านเชียงนะครับเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ว สองพัน กว่าปีที่แล้วที่สงฆ์รุ่นรุ่นอโศกเข้ามาสงฆ์รุ่นแรกเข้ามาก่อนนะครับสงฆ์รุ่นอโศกก็อินเดียเหนือเหมือนกันนะครับ ก็เลยเอาลายพวกนี้ใส่เข้าไปนี่ครับอ่าอย่างผมไม่ดูตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นี่ นี่ม้วนทางเดียวกันด้วยเนี่ยม้วนตัวนี้ตัวนี้ก็ม้วนตัวนี้นะครับวางอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ที่มันสูงขึ้นเพราะขอบขอบเส้นอยู่ตรงนี้นะเป็นศิลปะ แต่เมื่อขอบเส้นมันลดลงมาเขาก็ต้องเอาเลขหนึ่งลดลงมาด้วยนะครับเอาเลขหนึ่งเนี่ยลดลงมาผมเรียกลายเลขหนึ่งครับผมเป็นคนพูดคนแรก <laughs> นี่แหละครับเนี่ย ยุคนั้นน่ะอาจจะยังไม่สร้างพระพุทธรูปนะครับยุค สงฆ์รุ่นอโศกเข้ามาเพียงแต่ว่า มาอธิบายว่าที่นู่นเขามีการทำ เนี่ยสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ล้อเกวียนนะครับสงฆ์รุ่นอโศกเข้ามานะครับสงฆ์รุ่นแรกมาจะยังไม่มีอะไรเลยมีแต่พระไตรปิฎกกับ พระบรมสารีริกธาตุแล้วก็เอามาแบ่งกันนี่แหละครับส่วนแบ่งที่ได้รับในตอนที่ อ่า ตอนที่แบ่งกันในอินเดียนั่นแหละครับอ่ามันก็มีเครือญาติของ ของศากยวงศ์ก็ได้ก็ไปขุดพบปัจจุบันคือยุคนี้มัน อะไรอะไรมันก็ขึ้นมาให้เห็นมาให้ดูหมดนะครับทั้งของดีและของไม่ดีที่ไม่อยากเห็นมันก็ได้เห็นที่ที่อยากจะเห็นก็ได้เห็นนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับอ่ะเห็นไหมครับ อ่ะส่วนลายดอกบัวเราก็มีก่อนอินเดียเห็นไหมครับอินเดียเขาเขามาคิดลายดอกบัวตามหลังเราทั้งนั้นแหละเขาเพราะว่ามันเขาไปมาหาสู่กับเรานะครับเขาเขาไปมาหาสู่กับเราตั้งแต่พุทธเจ้ายังไม่ประสูตินะครับ อ่า อ่าแล้วก็ม้วนๆนี่ก็ สืบทอดมาอย่างนี้นะครับสืบทอดมาถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเพราะเรา แล้วเราจะปฏิเสธได้ยังไงเราเมื่อศาสนาเข้ามาเราเอาเราเอาสิ่งดีๆที่อยู่ในหลุมศพนั่นแหละเวลางานศพคนตายจะต้องเอาไปฝังจะต้องทำพิธีอะไรเพราะว่าเราไม่มีศาสนาใช่ไหมครับเราก็ใส่ลายไปวาดลวดลายใส่เอาซับเอาอะไรใส่เอา สิ่งดีๆงามๆใส่ที่คนคนผู้ผู้วายชนเขาชอบเขาขออย่างเงี้ยก็ใส่ไปด้วยนะพวกหอก ดาบอ่าหรือว่า กำไลอย่างเงี้ยอ่ากำไล อ่าหรือว่า อ่าเบ็ดแม้แต่เบ็ดเขาก็เอาไปด้วยนะครับเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เนี่ย เราก็สืบทอดมา ผมอธิบายหลายคลิปแล้วก็เลย อ่า อ่าจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับอ่านี่นี่ เราก็กระจุกอย่างนี้ต่อมามันก็เป็นทวารวดีมีศาสนาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้มัน ก่อนพระเจ้าจิตเสนเห็นไหมครับพระเจ้าจิตเสนเพิ่งโผล่เข้ามาใน พุทธศตวรรษที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็จะมาตัดตอนตรงนั้นลงมาที่เหลือนอกนั้นไม่ใช่ไม่รู้ไม่มีใครรู้เป็นประวัติศาสตร์หรือว่าถ้ารู้หลักฐานก็จะปรับลงมาให้เหลือ สิบสอง สิบสามหมดพุทธศตวรรษที่สิบสอง สิบสามหมดนะครับเห็นไหมครับ อ่า โดยที่ว่า ไม่ดูซ้ายดูขวาเห็นไหมครับเนี่ย นี่ก็รูปแบบเดี๋ยวผมจะให้ดูเออเราก็สืบทอดมานะครับรูปแบบทุกอย่างนี่เราสืบทอดมาถึงปัจจุบันนะครับมันเราอาจจะปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพให้เหล็ก อ่า มีประสิทธิภาพเพื่อจะต่อสู้กับ อ่า ในปัจจุบันเนี่ยเราเราไทยเรานี่เก่งนะครับอ่าเห็นไหมตึกเรารอดเยอะนะครับเราต้องผลิตเหล็กให้มีประสิทธิภาพนะครับปรับปรุงมาเรื่อยๆให้มีความแข็งแกร่งเรื่อยๆ นะครับอันนี้ยุคแรกๆนะครับก็คงจะต้านแผ่นดินไหวไม่ได้นะครับแต่ต่อมาต่อมาเราก็ มีประสิทธิภาพนะครับหรือคนอื่นเขาเอา เหล็กเราไปแล้วเขาก็ไปปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นก็ได้อีกนะครับเนี่ยอันนี้ยุคนี้อันนี้ก็ท่านศาสตราจารย์สันติท่านเอื้อเฟื้อมานะครับวิธีล้อมเหล็กยุคบ้านเชียงนะก็มีลักษณะนี้แหละครับก็จะเอาวัตถุดิบมาแล้วก็ มาเผานะครับใช้ความร้อนสูงแล้วก็ เอาตะกันออกเอาขี้เหล็กทิ้งนะครับแล้วก็เหลือนั้นก็จะเป็นเหล็กเอามาทำ <coughs> สิ่งต่างๆนานานะครับอันนี้ก็อินเดียเขาผลิตเหล็กไม่ได้เขาก็ หาแต่อย่างงามๆมาเงี้ยนะครับเพื่อมาให้ใส่นะครับเนี่ย เพื่อแลกขอขอเหล็กเลยนะขอแลกเหล็กนะนะเขาไม่อ่าเขาจะเอาเงินเอาทองที่ไหนมาแลกล่ะนะเขาก็ต้องหาวัตถุมาแลกนะครับเพราะว่าเขาไม่มีโลหะไปผลิต <laughs> ไปผลิตเงินทองมีก็น้อยมากนะครับจะมาเอา จะเอาเอาเงินเอาโลหะมาแลกโลหะไม่มีทางนะครับเนี่ยอันนี้ก็ การออกแบบยุคแรกๆนะครับ พอเราเอา ศิลปะยกเอามาใช้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็หลักฐานยุคสุโขทัยนะครับเห็นไหมอ่า อ่า เนี่ยพระเจ้าชัยวรมัน เออพระเจ้าสุริยะวรมันเนี่ย เห็นไหมครับ ก็คนยุคบ้านเชียงนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเขตเสมราชพัตตบองศรีโสภณอะไรทั้งตอนบนนั่นแหละ มันเขตของสยามเดิมนะครับเราเพิ่งไปเสียในสมัย ในหลวงรัชกาลที่ห้าเพราะว่าพระองค์ถูกบีบนะครับอ่า อ่า เห็นไหมครับลายไทยก็ต้องยกมาไว้ บนศาสนสถานข้างบนนะครับแล้วอย่างนี้ไปวัดงานศพคนนั้นคนนี้ก็ไปดูตามวัดนั่นแหละศิลปะลายไทยที่เขาพัฒนามาจากยุคบัญเชียงเพราะว่าเขาไม่ เขาไม่ฝังทำพิธีกรรมแบบยุคบัญเชียงแล้วแบบยุควัฒนธรรมบัญเชียงแล้วแต่เมื่อรับเอาศาสนาก็เอาลวดลายมาใส่ศิลปะต่างๆใส่พัฒนาเข้าไปนะครับจนเรามีปราสาทหินนะครับ <laughs> มีศาสนสถานมีวิหารมีเทวาลัยมี เอ่อรูป ต่างๆรูปปั้นต่างๆนานานะครับนะ การนี้ก็ลายที่สืบมาแต่โบราณก็ยกมาแต่ อ่า ยุคบ้านเชียงนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็ให้ดูไปแล้วนะครับอ่า อ่า ตรงไหนอีกที่ยังไม่ได้ดู อ่า อ่า อ่านะครับ อันนี้ศาสนาเข้ามาทางนี้นะครับตรงนี้จะเป็นแหล่งน้ำท่วมอยู่ทางมอญก็ยังไม่ได้ไปตั้งนะครับศาสนาเข้ามาเมื่อรู้ศาสนาบ้างแล้วทางเจ้าเมืองก็ให้ไปตั้งบริเวณนี้เป็นทางออกทะเลนะครับแล้วให้ขึ้นกับสุโขทัยเขาในสมัย พระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งก็อาจจะกล่าวถึงรามันก็คงบริเวณนี้แหละต้องขึ้นกับ ทางสยามสุโขทัยขึ้นสยามหมดแหละนะครับแล้วก็สยามก็คุมทางนี้อีกคุมไอ้พระไทยกรอมหรือว่าเมืองขอมนะครับอ่า อ่าเพราะฉะนั้นมาบอกว่า อ่าทางขอมเขา ยิ่งใหญ่ยึดยึดหมดมันเป็นแค่ครั้งเดียวในสมัยพระเจ้าจิตเสนเท่านั้นเองเมื่อเขารบชนะเขาก็ทำหลักฐานไว้บริเวณนี้เขารวมกันกับชวา มาตั้งกลุ่มอยู่ตรงนี้นะครับอ่าก็แยกเป็นมหายานก็ขึ้นมารบกับ <laughs> ฝ่ายเถรวาทสยามเทศเราถึงได้พบในในจารึกพระเจ้าจิตเสนนะครับถ้าไม่พบจารึกนั้นเราก็ อ่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็อาจจะ ไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับมันก็ไม่สมบูรณ์ปฏิปต่อยากขึ้นนะครับดีที่ พบหลักฐานการทำจารึกนะครับอันนี้ก็หลักฐานความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยก็ภาคอีสานแทบทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยปลอดภัยนะครับอาจจะได้ได้รับผลสั่นสะเทือนมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับบริเวณนี้แต่ที่ดีที่สุดก็คือว่า อ่ามันจะมี การก่อสร้างในเขตที่มันอันตรายนะครับสมมติว่าได้รับผลกระทบจาก แผ่นดินไหวมากขึ้นนะครับอาจจะแรงกว่านี้แล้วก็ก็ ก็ต้องปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับเอาต้นไม้มาทำบ้านผมว่างั้นนะ ขั้นขี้เหร่ก็ให้ปลูกไม้ไผ่เยอะๆทั้งกินได้ทั้งเอาไม้ไผ่มาทำ มาทำบ้านหลังเล็กๆให้สวยงามได้นะครับอ่าเราอาจจะ มีเครื่องบินขี่มีรถขับไปนู่นไปนี่แต่ว่าบ้านต้องทำให้มันให้มันปลอดภัยเรามีศาสนาเราเคารพศาสนาความสันติภาพความรู้ความเป็นเครือญาติก็สงบลง เราก็อยู่กันอย่างไม่มีไม่มีสงครามนะครับไม่ต้องหวาดระแวงกันอ่ะก็ล้อมเป็นเครือญาติกันมาตั้งนานแล้ว <laughs> เป็น สองพัน ปีแล้วขั้นขี้เหร่ตั้งแต่มีประเทศสยามขึ้นมา โอ้ยเดี๋ยวลูกน้องลูกน้อง โอ้ยเข้ามาทำไมหนอเอาไปไป เนี่ยแหละครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับอ่ะดูต่อไปอ่ะ เนี่ย รูปทรงเดี๋ยวจะให้ไปดูของจริงด้วยเนี่ยรูปทรงขวานนะครับ คือไอ้ไอ้รูรูขวานจะมีสองแบบนะครับมันมีขวานแบบมือถือเออ <laughs> ไม่ใช่มือถือขวานสั้นกับขวานยาวขวานถากนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ น่าจะเป็นอ่า รัดเกล้านะครับเรามีตั้งแต่ยุคบ้านเชียงนะครับอันนี้ของอินเดียเขาละเขามาแลกอันไหนที่แปลกๆที่ไม่ใช่ดินเหนียวนะของอินเดียเขานะครับของอินเดียเขามาเขามาแลกเอาโลหะ เขามาแลกเอาผ้าไหมแล้วมาเขามาแลกเอาสิ่ง ที่มันมีค่านะครับอันนี้ก็ ไหนเห็นไหมครับรัดเกล้านะครับเนี่ยมายุคสมัยพระเจ้าสุริยาวรมันใช่ไหมครับรัดเกล้านี่ก็รัดเกล้านะครับนี่รัดเกล้านะครับ นะเพราะเราผลิตโลหะ ได้นะครับรัดเกล้านี่ก็จะสืบมาถึงปัจจุบันนะครับเนี่ย นี่รัดเกล้านะครับ เนี่ย นี่รัดเกล้าสืบมาถึงยุคปัจจุบันยุครัตนโกสินทร์เห็นไหมครับอ่า อ่าทั้งเด็กและผู้ใหญ่สาวๆใส่ได้หมดนะครับรัดเกล้านะครับ เนี่ยอันนี้ก็เบ็ดนะครับ เราตั้งชื่อว่าเบ็ดเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ยุคบัญเชียงนะครับเราตั้งชื่อของเราเองอันนี้เรียกว่าเบ็ดเพราะว่าเราผลิตได้เราก็เรียกคำว่าเบ็ดมาตั้ง สองพัน ปีแล้วแต่เบ็ดนี่เราทำได้ตั้งแต่ สามพันสามร้อย ปีนะครับถึง สามพันสี่ร้อย ปีนะประมาณนั้นนะครับคือว่าตรวจผลออกมาแล้วมันได้อายุ สามพัน กว่าปีนะครับเบ็ดเรา <laughs> เบ็ดไทยเบ็ดสยามนะครับ ส่วนฝรั่งเขาจะไปตั้งชื่ออะไรก็เรื่องของเขาแต่เราใช้เราใช้เบ็ดมา สามพัน กว่าปีนะครับนี่คือเบ็ดนะครับยุคบ้านเชียงไปดูได้เลยนะครับ ตอนแรกคนเขาถามผมผมถ่ายมาแต่ว่าผมผมลืมนึกว่า <laughs> นึกว่าเขาเขาไม่ให้เขาไม่ได้เก็บให้ดูแต่จริงผมผมถ่ายมันมันอยู่ในกระจกของจริงนั่นแหละครับอ่าของจริงนะครับไปดูได้เลยนะครับอันนี้ก็บ้านเชียงไปเที่ยวมาแล้วอ่า เนี่ยเนี่ยพวกกำไลก็สืบทอดมาถึงปัจจุบันจะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่นะครับพวกกำไล แล้วก็เครื่องเครื่องแต่งกายอันนี้ก็เคียวยุคบ้านเชียงโทษที อ่าเพื่อให้ดู ยุคบ้านเชียงเห็นไหมครับ คือศิลปะ เราเอาศิลปะมาใส่กับ ศาสนาด้วยแล้วเราก็สืบทอดเครื่องมือของยุคบ้านเชียงมาทั้งหมดเลยนะครับเครื่องประดับเครื่องมือเครื่องใช้การเกษตรแม้แต่ ช้างม้าวัวควายนะครับช้างเนี่ยอาจจะทีหลังนะครับมีประเทศแล้วถึงมีช้างน่าจะประมาณนั้นแหละแต่ว่าวัวควายเทียมเกวียนเนี่ยเรามีมาตั้งแต่ยุคบ้านเชียงเพราะว่าเราต้องไปขนของ <laughs> เราต้องไปขน ดีบุกแร่สังกะสีอยู่ตรงไหนนะครับไปตรวจดูตรงนี้ว่าแร่สีสังกะสีที่จะเอามาผสมมันอยู่ตรงไหนดีบุกอยู่ตรงไหนมากนะครับ แร่เงินแร่ทองแร่ทองแดงก็เป็นเขตของไทยเราทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็บ้านนนวัดนะครับ อ่า อ่าทั้งทองนะครับทั้งทุกอย่างนี่ก็ หม้อไหนะก็ข้อข้อออกแบบมานานแล้วนะครับนะ อ่า เดี๋ยวอ่าก็ไปดูของจริงที่สืบมาปัจจุบันบ้างนะครับดูแต่ภาพถ่ายเดี๋ยวไปดูของจริง อ่า นี่ของจริงอันนี้แอกนะครับ อันนี้แอก อันนี้แอก แอกอ่าไถนานะครับเราใช้ควายไถนานะครับ ก็สืบมาแต่ยุคบ้านเชียงนะครับพอเราลงไปอยู่ภาคกลางแล้วเอาควายไปไถนานะครับควายอินเดียไถนาไม่ได้นะครับเขาไม่ชาวอินเดียไม่เคย เอาควายไปไถนานะครับเขาเขาก็พยายามไม่ใช้วัวเทียมเกวียนประมาณนั้นแหละอาจจะใช้บ้างนะครับแต่ว่าเขา เขาเคารพพระเจ้าที่ว่าเคารพวัวนะครับเขาเกรงใจพระเจ้านะครับอันนี้จะเป็น อ่าขวานถากขนาดยาวนะครับเนี่ยได้มีด้ามจับนะครับก็สืบมาแต่ยุคบัญเชียงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอ่านี่นี่อันนี้อันนี้ อันนี้ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นะ อ่าไอไอไอรูมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ อ่า ก็คือรูรูรูนี่เห็นไหมครับแล้วก็ไอแบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบ แบบแบบรูใส่แบบนี้นะครับเนี่ย อันนี้จะถากไม้ถากอะไรนะครับ อันนี้จะผ่าแล้วก็จะมีแบบ ขวานผ่าแบบยาวๆผ่าฟืนอีกนะครับเนี่ยอันนี้อันนี้แบบสั้นมันมีมีเหลืออยู่แค่นี้นะครับอันนี้ก็ไปยืมเพื่อนบ้านมานะครับ อันนี้เคียวอันนี้มันเคียวหักตามจริงต้องงอกว่านี้นะครับอันนี้ก็สืบมาถึงปัจจุบันนะครับก็สืบมาแต่ยุคบัญเชียงเพราะว่า เราเข้าสู่ยุคโลหะเราผลิตโลหะได้เองนะครับ อ่า เนี่ย หาตัวอย่างมาให้ดูแค่นี้ว่ามันสืบมาถึงมือขนาดนี้รวมทั้ง ศิลปะ ทางศาสนาเราก็ออกแบบเอง นะครับเราออกแบบเองเรามาใส่เองแค่ทางอินเดียเขาบอกว่าเออให้มีล้อ ล้อพระธรรมจักรพระเจ้าอโศกก็ใส่ล้อเกวียนเอาไว้นั่นแหละครับ แล้วเราก็มาทำล้อพระธรรมจักรแล้วแต่ว่าเราจะใส่ความหมายไปอีกหลายอย่างอาจจะเป็นล้อธรรมจักร มีมีกงเกวียนอยู่แปดกรัมอย่างนี้เขาก็จะมีความหมายไปอีกนะอาจจะเป็นมรรคมีแปดอย่างนะครับอ่าอาจจะเป็นล้อพระธรรมจักรที่ว่า อ่าสิบหก กรัมอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันจะมี <laughs> มีความหมายผมเคยอธิบายไว้อยู่นะครับอ่าเท่าที่สืบมาก็ประมาณนี้ครับ อ่านี่คือความเป็นมาของไทยเราจริงๆด้วยนะครับอ่าพอถึงตอนนี้เราก็จะ มั่นใจมากขึ้นนะครับในความเป็นเครือญาติในความว่าเราสืบมาจาก อ่ามีบรรพบุรุษ ร่วมกันมาตั้งแต่ยุคบ้านเชียงนะครับอ่า เห็นไหมครับ เนี่ย เนี่ยความเข้าใจเรื่องเครือญาติเนี่ยจะลำบากแค่ไหนมันก็จะแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับถ้าเอาแนวคิดอย่างผมเนี่ยนะครับ ตัดประเด็นว่าเราไม่ได้มาจากจีนตอนใต้เราไม่ได้มาจากภูเขาอันไตเพราะว่า เรามีอารยธรรมอยู่แล้วมันเข้ามาถึงปุ๊บเราจะไม่มีอารยธรรมเลยนะครับเราจะไม่มีอะไรเลยเพราะว่าสืบไปแล้วมันไม่มีนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับท่านเพราะว่าอารยธรรมกว่าจะสะสมกว่าจะเป็นภาษาของประเทศ สยามเองนะครับของไทยเราเองภาษากลางของเราเองเรามีภาษาทุกเผ่าก็จริงนะครับ เนี่ยเรามีเอกลักษณ์เรามีอักษรเรามีอะไรทุกอย่างเลย <laughs> มีศาสนานะครับ อ่าก็อยู่ร่วมโลก เดียวกันไปนะครับอ่า ก็อยู่กันไปเห็นเขา ลำบากกว่าเราเราก็เราก็นึก สงสารเห็นใจนะครับเพราะเพราะว่า ถ้าทางพม่าเขารู้นะครับว่า เหตุใหญ่มันจะเกิดอย่างนี้เขาคงไม่ สร้าง อ่า ตึกรามบ้านช่องขนาดนั้นแล้วก็ถึงกับ อ่า พังภาพลงมาอย่างนั้นนะครับตามภาพนะครับผมดูตามภาพแล้วนะครับอ่านะครับ ก็แปลว่า เขาอยู่มาแสดงว่าเขาไม่ได้มาอยู่ตรงนั้นจริงๆเขามาจากที่อื่นนะครับมาจากข้างบนนั่นแหละนะครับเพราะเขาถ้าเขารู้เขาจะไม่ตั้งบริเวณนั้นเลย <laughs> แต่เขาตั้งแล้วมันก็ตั้งเลยนั่นแหละครับเห็นไหมครับ อ่า อ่าเห็นไหมครับ อย่างเราเนี่ยจะไปหลงทางอยู่ทำไมล่ะมันไม่จริงนะครับอ่าเราต้อง สืบมาจาก ยุควัฒนธรรมบ้านเชียงแล้วก็ก็สืบไปหา อย่างต่ำก็ สองหมื่น ปีของเราอยู่ตรงนี้นะครับอ่าทุกเผ่านั่นแหละนะครับส่วนเผ่าอื่นก็ มาก็มารวมเป็นเครือญาติเราหมดนะครับอ่า อย่างเช่นว่าแขก จีน ทุกเผ่าเลยนะครับที่มาอยู่ร่วมใน ในเขตประเทศของเราต้องนับเป็นเครือญาตินะครับอ่าประมาณนี้ครับท่าน